สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของดรีมมอเตอร์โดยผมชันชัย สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งวันอาทิตย์ที่บรรยากาศดีๆนะฮะดรีมมอเตอร์มีรถอีกหนึ่งคันที่จะมาเล่าให้ฟังว่า รถคันนี้เป็นรถอะไรนะฮะทนไม่ได้นะครับต้องรีบบอกกล่าวกันนะฮะเพราะว่าเป็นรถที่สวยมากๆนะฮะเป็น ฮีโน่10 ล้อเพลาเดียวความยาวของกระบะอยู่ที่7เมตร50 เซน วิกเตอร์260 แรงม้าปีที่จดทะเบียนนะครับเป็นปี 2559 สภาพโดยรวมๆนะครับผมตื่นเต้นตั้งแต่ผมเห็นตั้งแต่ยังไม่ได้ซื้อละนะฮะรถคันนี้เนี่ย ทุกสัดส่วนนะครับทุกจุดเลยเนี่ยในเรื่องราวของหัวเก๋งเนี่ยยังไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะครับเป็นสีเดิมๆมาจากห้างแล้วก็รถคันนี้เวลาจอดเนี่ยจอดอยู่ในร่มตลอดนะครับทุกท่านเห็นไหมครับว่าสีเนี่ยผมเพียงแค่ล้างแล้วก็ปั่นสีออกเฉยๆเนี่ยปรากฏว่าได้สีรถที่แบบโอ้โหเหมือนรถออกจากโชว์รูมเลยนะฮะสภาพของสีเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเกิน 80% นะฮะในส่วนของหัวเก๋งนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับว่า สภาพภายในเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายให้ดูนิดนึงนะฮะ นะครับภายในเฟอร์นิเจอร์โอ้โหผ้าหลังคาบังแดดยังไม่ได้แกะเลยนะครับเห็นไหมครับภายในเนี่ยผมขึ้นไปนั่งดูเนี่ยผมไปสูดเอาบรรยากาศภายในเนี่ยทุกท่านเชื่อไหมครับว่ากลิ่นใหม่ของรถคันนี้ยังอยู่เลยนะฮะแล้วก็ ไมล์ของรถคันนี้นะครับวิ่งไปเพียงแค่ 78,800 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น <coughs> เฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ภายในนะครับแผงประตูนี่ยังสวยกริบเลยสติกเกอร์ยังอยู่นะฮะวงพวงมาลัยเนี่ย สากมืออยู่เลยนะครับเนี่ยเอามือลูบเนี่ย เห็นไหมฮะถ้ารถที่วิ่งมาน้อยเนี่ยวงพวงมาลัยเนี่ยเวลาเราเอามือไปลูบเนี่ยมันจะสากแล้วก็กุญแจเนี่ยจะแน่นปึ๊กนะฮะแน่นมากๆนะฮะ คอนโซลทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานผ้ายางปูพื้นเนี่ยรถคันนี้เนี่ยท่านเชื่อไหมครับว่าผมทำความสะอาดภายในเนี่ยผมไม่ได้รื้อผ้าหลังคาไม่ได้รื้ออะไรออกจากรถเลยนะฮะ ทำเพียงแค่ ทำความสะอาดแล้วก็ลงแว็กซี่เท่านั้นเองนะฮะ สวยจัดเลยนะฮะเดี๋ยวได้ดูเครื่องยนต์กันนะฮะสภาพของหัวเก๋งก็ตามที่ผมเรียนทุกท่านไปในส่วนของกระบะเนี่ยเป็นกระบะพื้นเรียบนะฮะแล้วก็พื้นเรียบตัวนี้ ต่อมาอย่างดีเลยแล้วก็สามารถที่จะบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ได้ด้วยนะครับมีสวิตช์ล็อก พร้อมทั้ง4จุดนะฮะสภาพของกระบะก็เป็นเหล็ก I-beam นะครับวางมาไม่ว่าจะเป็น คานใหญ่หรือไม่จะเป็นขอบเนี่ยก็ใช้ I-beam ทั้งหมดนะฮะภาพรวมๆนะครับเดี๋ยวให้น้องเขาไล่คัสซีให้ดูนิดนึงนะครับ ทุกท่านดูนะครับว่าสภาพของคัสซีเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนนะฮะเห็นไหมครับ ไล่ออกมาด้านหน้ามาด้านหลังดูนะฮะเห็นไหมครับ ภาพรวมๆของคัสซีนี่โอ้โหเงาแวบเลยนะครับผมเนี่ยเวลาผมล้างออกมาเนี่ยมันจะมีผมได้เก็บดำอยู่นิดหน่อยนะครับตามชายล่างของอย่างเสื้อเพาอะไรพวกเนี้ยมีได้เก็บอยู่แต่เก็บนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองแต่ในส่วนของคัสซีเนี่ย ผมไม่ได้ไปพ่นสีอย่างหม้อลมเนี่ยก็คือสีเดิมนะ สีเดิมเนี่ยจะเป็นความเงาของสีเขาก็ยังอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นแป๊บอุปกรณ์ต่างๆท่อลมเนี่ยโอ้ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆนะฮะทุกท่านเห็นไหมครับว่า กันมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมยังบอกทีมงานผมเลยว่าบิวคันนี้นะ ไม่ต้องพ่นสีกันมอเตอร์ไซค์นะเก็บไว้ดูเป็นรางวัลของสายตาของเราที่เวลาเราล้างรถเราได้เห็นโอ้รถอายุขนาดนี้ปี 59 นะครับกันมอเตอร์ไซค์เนี่ยยังไม่มีบิดมีเบี้ยวเลยแล้วก็ดุมล้อผมก็ไม่ได้พ่นนะครับเนี่ยสีมาจากลูกค้าแบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็น <coughs> เพลาแล้วก็ กระทะนะฮะ ผมไม่ได้พ่นสีเลยนะฮะสภาพโดยรวมๆทุกอย่างโอ้โหสมบูรณ์แบบมากนะครับ นานๆนะครับจะได้เจอรถ10ล้ออายุ 9 ปีนะฮะแต่วิ่งเพียงแค่ 70,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะผมล้างเสร็จแล้วผมก็เปลี่ยนยางกันสาด ของดรีมมอเตอร์เข้าไปนะฮะแล้วก็ไฟท้ายก็สเปคของเขานะฮะเนี่ยนะฮะคือชื่ออู่ที่ต่อมาหลายๆท่านถ้าอยู่ในสายรถบรรทุกก็รู้อยู่แล้วครับว่าเป็นอู่อะไรนะฮะภาพรวมๆทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเดี๋ยวให้น้องเขา โค้ดคาซีด้านหลังให้ด้านซ้ายให้ดูต่อนิดหนึ่งนะครับว่าสภาพเป็นอย่างไรโอ้โห ยางก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับเป็นมิชลินทั้งหมดนะฮะมียางหน้ามีร่องรอยของการ สึกล้อกินยางนิดหน่อยนะครับแต่ว่า <coughs> เมื่อเรานำไปใช้งานเนี่ยผมคิดว่าเปลี่ยนยางหน้าแล้วก็ ตั้งศูนย์นิดหนึ่งก็คิดว่าน่าจะจบหมดนะครับเห็นไหมครับภายในแหนบเหนือบทุกอย่างนะครับโอ้โหเพลาโบกี้เนี่ยน็อตไม่มีรอยถอดเลยนะครับยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ลูกหมากร้อยเพลาทั้งหมด12 ตัวเนี่ยไม่มีตัวไหนขาดไม่มีตัวไหนบิดเบี้ยวเลยนะฮะ พื้นกระบะก็ยังไม่มีบิดไม่มีแอ่นเลยนะฮะคัสซีเนี่ย นานๆนะครับจะได้เจอรถใหม่น้อยๆแบบนี้สักทีหนึ่งรถ10 ล้อนะครับผมเชื่อว่า <coughs> หลายๆท่านที่อยู่ในสายรถบรรทุกก็ไม่ได้เจอบ่อยนะครับรถ10 ปีวิ่งเพียงแค่ 70,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะในส่วนของช่วงล่างผมคิดว่าผมคงไม่ได้ทำอะไรอย่างดีก็คงทำเพียงแค่เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายนะฮะกรองเครื่องกรองโซล่าเท่านั้นเองทีนี้เรามาดูฝั่งซ้ายนิดนึงเดี๋ยวขอดูภายในอีกครั้งหนึ่ง ด้านซ้ายครับจะให้น้องเขาถ่ายให้ดูนิดนึงเห็นไหมครับ ด้านซ้ายก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะฮะ นะครับ ใสกริ๊กเลยนะครับ น็อตทุกตัว แม่เห็นแล้วมันชื่นใจนะครับเดี๋ยวเรามาดู ห้องเครื่องเขานิดนึงเห็นไหมครับ รถที่ดีเนี่ยเวลายกเนี่ยไม่ต้องออกแรงมากนะครับ สภาพของเครื่องยนต์ JO8E นะครับ260 แรงนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ขึ้นชื่อของ Hino Victor เขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็สภาพเครื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่มีรอยแกะรอยเปิดเลยนะครับเห็นไหมครับเมจิกอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งหมดนะครับร่องรอยที่เขาแปะไว้เนี่ยยังอยู่ครบทุกรายการนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวของเครื่องยนต์นี่โอ้โหแทบไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องอธิบายอะไรเลยครับตัวตนของเขาเล่าเรื่องได้อยู่แล้วนะฮะแล้วในส่วนของ ใต้ท้องหัวเก๋งนะครับเรามาดูเห็นไหมครับแผ่นฟอยล์กันร้อนเนี่ย ยังสวยๆอยู่เลยนะฮะแล้วก็ในกลุ่มของตะเข็บต่างๆที่ออกมาจากโรงงานทุกท่านเห็นไหมครับว่า เป็นแนวที่สวยมากแล้วก็อยู่ในสภาพที่ไม่มีร่องรอยการแกะไม่มีร่องรอยการซ่อมแต่อย่างใดนะฮะนะครับ แหนบเนี่ยสลักหูแหนบอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหคันนี้ลืมไปเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะก็ ทำเท่าที่ผมบอกนะครับถ่ายของเหลวอย่างเดียวก็ใช้งานได้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมเอาหัวลงนิดนึง นะครับ สีเงาแวบเลยนะครับเม็ดสีนี่เดิมจากโรงงานทั้งหมดนะฮะภาพรวมๆของรถคันนี้ณตอนนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบมากนะครับนอกจาก <coughs> ลูกค้ามีความจำเป็นจะต้องใช้ใน ลักษณะเป็นพื้นเรียบแบบนี้ ก็ ผมก็ยินดีนะครับสำหรับในลักษณะแบบนี้เนี่ยราคาผมตั้งไว้อยู่ที่ 1,580,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับรถสภาพแบบนี้แล้วก็ การใช้งานไม่เพียงเท่านี้ 1,580,000 บาทเนี่ยผมคิดว่าสมเหตุสมผลมากๆถ้าต้องการที่ จะเปลี่ยนเป็นกระบะคอกหรือเป็นตู้10 บานก็ยินดีนะครับราคาก็อาจจะขยับขึ้นไปบ้างนะฮะ <coughs> สนใจก็ทักเข้ามานะครับที่เบอร์ของผม 0816577048 นะครับผมชาญชัยรอทุกท่านอยู่ที่ดรีมมอเตอร์นี่แหละครับแล้วก็ <coughs> หลังจากที่ผมส่งรถออกไปแล้วเนี่ยดรีมมอเตอร์ก็มีการรับประกันตามมาตรฐานนะครับก็คือ ทุกรายการมีอยู่2รายการแค่นั้นเองนะครับที่ผมไม่ได้รับประกันก็คือน้ำแห้งกับน้ำมันเครื่องแห้งนอกจากนั้น ผมรับประกันทั้งหมดอยู่ที่1 เดือนนะครับท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะฮะถ้า ต้องการที่จะซื้อเงินสดก็รับรถไปได้เลยนะฮะแต่ถ้าท่านใดสนใจที่จะซื้อแต่เป็นซื้อลักษณะแบบไฟแนนซ์ก็เราก็มีทีมงานของไฟแนนซ์อำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านนะครับก็ <coughs> รถคันนี้ฝากไว้ในอ้อมกอดฝากไว้ในอ้อมแขนของแฟนคลับที่ใช้รถ10 ล้อเพลาเดียวความยาว7.50 เมตรนะครับไว้พิจารณานะฮะสำหรับคลิปในการแนะนำรถ10 ล้อสวยๆในวันนี้ก็ขอจบไว้จุดนี้นะครับพบกันที่คันถัดไปขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ